สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีวันอังคารตอนนี้ก็ประมาณบ่ายๆแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาทำ เมนูเป็นแบบว่า ทานน้ำส้มกันนะคะ แบบว่าเอาส้มมาคั้นทานค่ะ วันนี้ก็อากาศช่วงนี้อากาศร้อนๆนะคะ ก็เลยอยากทำ น้ำส้มทานค่ะเดี๋ยววันนี้จะทำเซอร์ไพรส์ค่ะ เอาคั้นส้มไปให้คุณแม่ทานนะคะ นี่นะคะ ก็ล้างส้มเสร็จแล้วเราก็มา แบบนี้ค่ะนี่นะคะเราก็จะมาคั้นกัน จริงๆแล้วส้มก็ทานสดๆเลยก็ดีเหมือนกันนะคะ แต่ ถ้าเราไม่อยากแบบทานเป็นส้ม บางคนไม่ชอบทานที่มีส้มที่มีกากอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะคั้นทาน แต่ถ้าคั้นทานแล้วต้องทานเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ทานในทันทีมันจะเสียคุณค่า เสียแบบเสียคุณค่าไปค่ะ เพราะว่า ส้มนี่มันมีวิตามินซีแล้วก็วิตามินอ e นะคะ แล้วก็ สามารถต้านอนุมูลอิสระค่ะ ทานบ่อยๆได้จะทำให้ผิวพรรณงามค่ะ เนี่ยค่ะ ทานไปเรื่อยๆค่ะนี่ ช่วงนี้อากาศร้อนมากค่ะ ร้อนจนถึงร้อนที่สุด ช่วงนี้ยังไงก็ทุกคนก็ระวังสุขภาพกันด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ2 วันแล้วไม่ได้ทำคลิปชวนชิมเลย เมื่อวานนี้ก็ไปทานข้าวข้างนอกกับคุณพ่อคุณแม่มากับครอบครัวนะคะ แล้วก็พี่ๆนะคะ นี่คั้นไว้ ถ้าเกิดส้มมันถ้ารู้สึกว่าถ้ามันคั้นแล้วมันเปรี้ยวไปก็ ตัดด้วยเกลือนิดนึงนะคะ เกลือป่นก็จะทำให้รสชาติอร่อยขึ้นค่ะ นี่นะคะ เม็ดเยอะมาก นี่ค่ะ นี่ ได้แล้วค่ะ นี่ เราก็จะไป ส่งให้คุณแม่ทานนะคะ ว่าคุณแม่ดูเหนื่อยๆค่ะวันนี้ น้ำส้มสดค่ะ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ
หืม
ให้คุณแม่ทานนะคะ เพราะคุณแม่กำลังทำบัญชีอยู่คุณแม่เหนื่อยค่ะ เห็นไหมยกดื่มสุดฤทธิ์ โอเคค่ะ หมดแก้วเลยไหมคะ โอเคค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวจะไปคั้นน้ำส้มทานต่อนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ โอเคค่ะ แม่บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย โอเคค่ะ ยังไงก็วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ คลิปนี้ไปแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ